สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้คือหน้ามาแบบแปลกๆเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรกับขนตาเลย วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวมาสคาร่าปัดขนตาให้เด้งสวยจากเซเว่นกันค่ะ ไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรจ้า และมาสคาร่าที่เมย์จะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือ Beauti Cute All in One Lash Artist Mascara เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็นสีดำนะทุกคนสำหรับมาสคาร่าตัวนี้ของ Beauti Cute นะทุกคนเขาบอกว่าเป็นมาสคาร่าที่จะช่วยทำให้ขนตาของเราเนี่ยดูดำมากขึ้น แล้วก็ปัดให้ขนตางอนสวยแล้วก็ดูสะพรึงมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ปัดซ้ำได้เพิ่มความหนาได้ตามต้องการนะคะ ไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าใช้จริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างจ้ะต้องบอกก่อนนะคะว่าขนตาของเมย์เนี่ยเป็นคนที่ขนตาสั้น แล้วก็ไม่มีความงอนเลยอันนี้คือดัดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วขนตาของเมย์เนี่ยก็ยังเป็นขนตาที่มีน้ำมันค่อนข้างมากทำให้ถ้าตัวมาสคาร่ามีความหนักมากจนเกินไป ขนตาเมย์ก็จะฟีบลงทันที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับ Beauti Cute จะรอดไหมกับขนตาของเมย์นั่นเองค่ะ ลักษณะหัวแปรงของเขาก็เป็นหัวแปรงตามปกตินะคะ งอนๆแบบนี้โค้งๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเมย์จะซับออกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ปริมาณมาสคาร่ามันมากจนเกินไป แล้วอาจจะทำให้เหมือนแบบมันไม่ได้ที่ผลลัพธ์ที่ดีอะ ขนตายาวขึ้นเยอะอะแต่ถามว่าฟีบลงไหมก็ฟีบลงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเฮ้ยใช้ได้อะดูดิ ขนตายังเรียงเส้นกันอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้งอนอะไรมากมายเนาะเราลองกับขนตาล่างอืมได้อยู่นะ นี่คือขนตาที่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวปัดอีกข้างนึงให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะสำหรับมาสคาร่าของ Beauti Cute อันนี้นะคะ เมย์ก็คือให้รอดนะคะ เนื่องจากว่าเมย์รู้สึกว่ามาสคาร่าตัวนี้สามารถปัดขนตาเมย์ให้มันยาวขึ้นได้จริง ๆนะคะ แต่ว่ายังมีความงอนอยู่นิดหน่อย แต่ก็ฟีบลงนั่นแหละทุกคน แต่ไม่ได้ฟีบเยอะมากขนาดแบบกลับมาตรงดิ่งอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ยังเห็นอยู่ว่า เอ้ย มีขนตาอยู่นะอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งรู้สึกว่าโอเคนะ เพราะว่ามาสคาร่าในเซเว่นหลายตัวแล้วที่เมย์เอามาใช้อ่ะ คือปัดขนตาเมย์แล้วมันไม่ค่อยขึ้นนะทุกคน ก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเค อันนี้แค่ซองละ สี่สิบเก้า บาทถือว่า work เลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ เคยใช้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ จะได้มาแชร์กันเนาะว่า แต่ละคนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายจ้า